โอ้ย ได้จัดเลยอะ ไปสิไปสิหนีสิ ไม่ไปรถมันแรงนะเนี่ย เอาตรงนี้เหรอ
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย
โอ้เหมือน มันเหมือนไม่ใช่รถอะ นี่ ถอยหลังยังไงนะ
ถอยเป็นเปล่า
กดตรงนี้ค่ะ
เอ็นยังเอ็นยัง
เอ็นอยู่ เอ็นอยู่แล้วก็กดตรงนี้
แล้วกดนี้ไงสัญลักษณ์นี่ไงกด
อันนี้ค่ะ
เหยียบเบรก
เหยียบเบรก
กดกึก
กด
แล้วกดเครื่องหมายลบ
แล้วกดเครื่องหมายลบแล้วปล่อยเบรกใช่
ใช่ปล่อยเบรกเลย มันจะค่อยๆถอยป่ะ
เฮ้ย
ไหนกดนี้
ไง
ถอยโชว์
เท่ว่ะ แล้วไงต่อแล้วเอ็นเลยใช่
กด N
โอ้โห
เนี่ย
เพื่อน นี่มันรถหรือยานนะเอาดีๆขับนิ่มขับดีแล้ว ดูตัวแค่เนี้ยเหมือนขับไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะยานแบบว่ายานแม่อะ
ยานอวกาศเหรอ
เออยานอวกาศอะแล้วดูข้างหลังดีเหมือนรถยนต์อะ
รถยนต์นะคันเล็กๆนะ
ดูข้างหลังดีเออ โอ้โห เท่อะ คันนี้นะเพื่อน Goldwing GT 1800ปี22โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยอะ ไม่40,000 โล
คุณน่าออกทริป
โอ้โหแล้วดูชิวหน้านะ ดูชิวโคตรสูงอะดูดิ เอาขึ้นลงได้ด้วยอะ
ปรับขึ้นลงได้ด้วย อ่ะ
นี่ ไง ปิดยังไงวะ
หมุนนะหมุนซ้ายนั่นแหละ
อย่างนี้เหรอหมุนนี่เหรอ โอ้โห มันเท่อย่างนี้ล่ะนี่มีเพลงนี้เปิดได้คือบลูทูธได้เลยนะมี 4นี่ลำโพง4ตัวมีที่จับคนนั่งซ้อนเดี๋ยวนั่งซ้อนยังไงวะเดี๋ยวนั่งให้ดู
พูดได้เลย
นี่ ปุ๊บเนี่ยนั่งสบายๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ
สบาย หลับได้เลย
โอ้โห มันอะไรมันจะเท่อะไรขนาดนี้อ่ะนะนี่ มีไฟสปอตไลท์มาด้วยมันแบบว่าวิบวิบวับวับได้ด้วยนะ เท่าไหร่น่ะกี่ดวงน่ะ2 ดวง
สองดวงข้างล่างสองดวงเป็นสี่
ข้างล่างอีสวง <laughs> เป็น4ปีกกันลงกันลมโอ้โหสวยว่ะแล้วนี่เปิดได้ด้วยนะมีกระเป๋าเปิดตรงไหนอันเนี้ยเปิดตรงไหน
ไม่แน่ใจแต่อันนี้เปิดกดนี้ นอก
เปิด
ข้างบนนี้กดตรงนี้
อ๋อนี่เราเปิดได้เลย
นี่
นี่
ใส่สัมภาระใส่อะไรนี่
โอ้ สัมภาระคือมันใหญ่มากนะแล้วอันนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้
ใช่
นี่
เปิดออกมา
เปิดออกมาโอ้นี่กระเป๋าแบบว่าเดินทางแบบว่าจุได้เยอะด้วยนะ โอ้โหสวยว่ะ
ผมออกทริป
พร้อมออกทริปหน้าเอาไปปากช่องอ่ะ
ใช่
เพื่อนๆอย่าเพิ่งมาซื้อนะขอเอากลับปากช่องก่อน เดี๋ยวให้ลูกพี่พาออกทริปก่อนนะแล้วค่อยมาซื้อนะเพื่อนๆ คันนี้นะราคา 1,890,000 บาท เท่านั้น เท่านั้นเลยนะ เพราะว่ามันขับดีมาก
ใช่
มันขับนุ่มมากเหมือนยานอวกาศแบบว่า เหมือนไม่ได้ขับรถอะ
แค่ชุดแต่งของเขานี่
เออ
ก็เท่าไหร่แล้ว800,000 แล้ว
800,000 ชุดแต่งนี่ 800,000นะ
อืม
แบบว่าทำแบบ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นมาอย่างนี้เลยหรือว่าเขาแต่งเอาอะ
มันเป็นของศูนย์เลย
จริงป่ะ
ใช่เบิกศูนย์นำเข้ามาเลย
โอ้โห สวยมากอะนี่
ไม่ใช่ของไทยนะ
กระเป๋าอันเล็กๆ
อืม
อันนี้ก็เอาไว้ใส่แบบว่ากุญแจนะเศษเงินเศษเหรียญอะไรอย่างนี้โหมีที่
อืม
อันนี้ใส่กระบอกน้ำใส่กระป๋องบงกระป๋องเบียร์นี่
โอ้โห
อันนี้
คุม
จับโทรศัพท์โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้มันดีอย่างนี้อ่ะ
ชาร์จแบตนี่
โอ้โห นะเพื่อนๆ ใครสนใจโทรมาหาแป้งได้ที่เบอร์ 090-2958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่นะคะ